วันที่ 11 สิงหาคม 2565 สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดต่อในคลิปหัวข้อเรื่องเส้นทางท้าทายสำหรับสว EP ที่ 26 หัวข้อย่อย ระดับเทคโนโลยี ไทย จีน ญี่ปุ่น ตอนจบนะครับ ต่อจาก EP ที่ 25 นะครับ ลุงในระหว่างนี้ลุงได้นำเสนอคลิปของอากาศยานนิวเคลียร์นะ รุ่น TR-3B เอาไว้ใน Facebook ของลุงนะใครที่สนใจก็ลองไปดูใน Facebook ของลุงนะ แต่ว่าลุงไม่มีความสามารถในการที่จะตัดต่อคลิปวิดีโอเอามาใส่ในคลิปนี้ได้นะครับ ก็เลยได้แต่บรรยายอย่างเดียว ไม่สามารถจะนำภาพมาให้ดูได้ คือในตอนที่แล้วเนี่ย EP ที่ 25 ลุงเปรียบเทียบความแตกต่างระดับเทคโนโลยีของไทยกับสหรัฐไว้เนี่ยว่าห่างกัน 300 ปีเนี่ยลุงเชื่อว่าหลายท่านอาจจะหมั่นไส้ลุงนะหรืออาจจะไม่เห็นด้วยกับลุงอ่ะ <laughs> ลุงก็อยากจะมาขยายความว่าไอ้ที่ 300 ปีมันเป็นไปได้ยังไงนะครับ ก็เนี่ยจะมาพูดต่อถึงเรื่องพัฒนาการของเทคโนโลยีด้านอากาศยานและทางด้านการทางการทหารของสหรัฐนะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วอ่ะแล้วถ้าไทยจะทำให้ได้อย่างนั้นน่ะจะต้องใช้เวลาค้นคว้าพัฒนากี่ปี อันนี้ก็น่าจะทำให้เห็นภาพพจน์ที่ดีขึ้น จะได้ไม่ต้องมาหมั่นไส้ลุงนะ <laughs> ทำนองนี้เป็นต้นนะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่าลุงมีเหตุผลอย่างไรนะแต่ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยลุงก็จะบอกนิดหนึ่งว่าตั้งแต่ลุงเกิดมาเนี่ยนะในยุคปลายสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะจนทั้งปัจจุบันเนี่ยนะครับ ประเทศไทยยังทำเข็มเย็บผ้าไม่ได้เลยนะ เชื่อไม่เชื่อล่ะ <laughs> แล้วจะไปทำอะไรได้นะไอ้ของที่มันควรจะทำได้มันก็ทำไม่ได้อะนะครับ ก็ที่เจริญอยู่ในทุกๆวันนี้เพราะว่าภาคเอกชนทั้งนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ให้พวกเราช่วยกันคิดนะว่าเราจะคืออย่าไปรอภาครัฐนะภาครัฐเนี่ยเขาให้เขาทำตามที่เขาต้องการไปเถอะนะครับจะประเทศไทยเนี่ยจะมีชื่อเสียงมากทางด้านไหนรู้ไหมทางด้านของ infrastructure คือถนนเราเนี่ยลุงกล้ารับประกันนะถนนไฮเวย์เรา freeway เราเนี่ยดีกว่าถนนเราเนี่ยดีกว่าถนนในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเฉลี่ยนะจะดีกว่าเยอะเลยนะ ถนนบางสายของไทยเนี่ยนะ สร้างอย่างเพียง3 ปีก็ ซ่อมและทำใหม่อ่ะคืออะไรที่มันมีปัญหาแล้วก็ทำซะอย่างดีเลยเป็นถนนคอนกรีตนะ ในขณะที่สมัยที่ลุง อยู่ในสหรัฐเนี่ยถนนส่วนใหญ่ก็ลาดยางมะตอยอ่ะนะครับไอ้คอนกรีตหาไม่ค่อยได้หรอก นะครับแต่ของเราเนี่ยโอ้โหลาดคอนกรีตอย่างดีเลยนะ แล้วก็ บางสายเนี่ยเป็นถนนลาดยางมะตอยก็จริงแต่ว่ามันยังไม่พังเลย เป็นถนนไฮเวย์เชื่อมระหว่างจังหวัดต่อจังหวัดหรือว่าเป็นทางหลวงแผ่นดินเนี่ย มันยังไม่ทำก็เลยแล้วทำใหม่ซึ่งเงินมันเหลือเฟือ อ่ะก็ฝากไว้คิดนะครับว่าไอ้ที่เขารวยๆกับเราต้องเยอะตั้งแยะเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทุ่มงบประมาณไปทางด้านหนึ่งด้านใดนะ งบประมาณมันต้องสร้างพยายามที่จะสร้างความเจริญแล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนนะให้ประชาชนเขาเนี่ย สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้นะครับ รัฐบาลไม่ควรจะไปชี้นำเขาแต่ว่าให้ประชาชนมาชี้นำการออกคลิปอันนี้ก็เป็นการที่จะพยายามเสนอความเห็นนะของ ประชาชนพลเมืองแก่ๆคนหนึ่งอ่ะ ที่อาจจะ เป็นประโยชน์สำหรับประชาชนด้วยกันนะแล้วก็ถ้ารัฐบาลฉลาดเนี่ย รัฐบาลก็จะได้ประโยชน์จากส่วนนี้นะ ที่ว่าลุงว่ารัฐบาลฉลาดเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยนะครับ สมัยลุงไปเรียนหนังสืออยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในราวปีพ.ศ. 2534 นะครับ 3334 นะ ก็ตอนนั้นเรียนหนังสือไปนะครับอยู่ดีๆก็จะมีใบสมัครใบให้กรอก green card <laughs> สำหรับนักเรียน overseas นักเรียนพ้นทะเลนะ อาจารย์เขาเห็นว่านักเรียนคนไหนได้มีหน่วยก้านดีมีความคิดดีเฉลียวฉลาดเนี่ย เขาก็จะเอาใบสมัคร green card มาให้กรอกเลย ให้กรอกให้สมัครเป็นพลเมืองของอเมริกันนะอยู่ในอเมริกาเลยนะเขาเอาตัวไว้เลยนะ หน่อยเป็นต้นนะ อาจารย์ที่สอนหนังสือนะในมหาลัยเนี่ย ทำหน้าที่เป็นแมวมองด้วยฉะนั้นการที่สหรัฐให้ทุนนักศึกษา พ้นทะเลไปเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ได้ประโยชน์นะเขาได้ประโยชน์นะครับคือเขาจะล็อกตัวไว้เฉพาะคนที่แสดงถึงความมีคุณภาพ นะครับ เอาตัวไปพัฒนาประเทศเขา นะ ทำนองนี้ลุงก็ได้รับไอ้ ใบสมัครกรอก green card ในขณะที่เรียนหนังสือเนี่ย คือทั้งชั้นเรียนเนี่ยเขาไม่ได้ให้ใครนะเพราะว่าในชั้นเรียนก็จะมี ชั้นเรียนของลุงเนี่ยเป็น resident class หมายความว่าจะไม่มี ไม่มีนักเรียนต่างชาติเรียนนะ แต่ลุงได้รับทุนของทุนอเมริกันนะ ทุนมหาลัยเนี่ยเขาให้จับให้ลุงไปเรียน ในคนในกลุ่มคนอเมริกันด้วยกันแล้วก็ไปเรียนในกลุ่มคนของประเทศในเครืออเมริกาก็จะมีเวเนซุเอลาเปโตริโกอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งพวกนี้จะเข้าออกประเทศอเมริกาได้โดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่าใช้ถือพาสปอร์ตแล้วก็เข้าออกได้เลยทำนองนี้นะคล้ายๆก็เป็นรัฐอารักขาของเขาลุงก็ไปเรียนกับเขาด้วยเขาเรียกว่า resident class นะครับใน resident class เนี่ยนะ อาจารย์ที่มาสอนหนังสือเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เป็นแมวมองด้วยว่าใครมีหน่วยก้านดีใครมีความคิดดีมีความเฉลียวฉลาดเนี่ยนะเขาก็จะให้ ใบสมัคร นะครับ green card เนี่ยให้ไปกรอกดูบางทีเขาก็วางใบสมัคร เป็นข้าราชการก็มีนะ ทำงานอยู่ในบริษัทก็มีนะแล้วก็เป็นทหารก็มีเพราะรัฐของลุงเนี่ยมันเป็นรัฐทหารเรือ นะก็มีนะครับ ให้ลุงมาเนี่ยมี green card 2 ครั้งแล้วก็มีใบรับสมัครเป็นข้าราชการ1 ครั้งแต่ลุงก็ไม่ได้สนใจนะเพราะว่าเรารับทุน จาก รับทุนเวลานะลา ราชการมาเรียนนะเราต้องกลับ ไปรับผิดชอบมิฉะนั้นแล้วคนค้ำประกัน นะที่อยู่ฝั่งเมืองไทยก็จะรับภาระหนี้สินตายเลยลุงก็ไม่ทำนะครับลุงก็ต้องกลับเมืองไทยแต่นี่เราเล่าให้ฟังว่า คนอเมริกันเป็นคนอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องอย่างนี้มันจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยหรอกนะครับเพราะว่า คนไทยเนี่ยถ้าจะไปเจอนักเรียนที่เก่งยังไงดียังไงเขาก็ไม่สนใจอาจารย์ก็ไม่ แล้วตัวใครตัวมันเขาก็เอาตัวรอดหมด เขา ถ้าหากว่าเรามีจิตสำนึกที่ดีนะ เพื่อประเทศชาติเพื่อเราเห็นคนที่มีความสามารถอะไรเราก็ล็อกตัวเขาไว้ เสนอความก้าวหน้าที่ดีให้เขาอยู่เป็นกำลังช่วยเหลือประเทศชาติอันนี้จะดีขึ้นมากๆเลยนะ ลุงก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็ฝากไว้ด้วยนิดหนึ่งนะครับทีนี้มาเข้าเรื่องเลยนะ เรื่อง เกี่ยวข้องกับ EP ที่ 25 ปัจจุบันเนี่ยนะอเมริกามียานที่เราเรียกว่า UFO บินอยู่แล้วนะ เราเรียกกันในภาษา ที่เราตั้งกันเองประชาชนตั้งเองแต่ไม่รู้ว่ารัฐบาลอเมริกันเขายอมรับหรือเปล่าเรียกว่าเป็นยานบิน TR-3B นะครับ TR-3B TR ก็น่าจะย่อมาจากคำว่า triangle นะ3นี่คือมันมี3มุม B คือรุ่นที่2นะเดิมมันเป็น TR3 เฉยๆแล้วก็มาพัฒนาการอีกทีก็เป็นรุ่น B เหมือนกับ F35A F35B ทำนองนั้นนะครับ ไอ้ตัวนี้นี่ รัฐบาลอเมริกันเนี่ยเขาก็ให้เอกชน research ทำการค้นคว้านะครับ ไม่รู้บริษัทไหนเหมือนกันนะอาจจะเป็น Lockheed Martin ก็ได้ <laughs> เพราะนี่เป็นเจ้าพ่อใหญ่ในวงการอากาศยานนะ ตรงนี้นะครับพัฒนาไปไอ้ Lockheed Martin เนี่ยไอ้บริษัทนี้ก็ ทั้งปีทั้งชาติทำแต่อาวุธนะ ทำจนรวยนะครับทำแล้วก็ขายให้รัฐบาลแล้วก็แตกบริษัทในเครือมากมาย นะครับก็มีเครือข่ายของเขาว่ามีบริษัทที่เป็น associate หรือพันธมิตรในการทำเครื่องยนต์ป้อนให้แก่ Lockheed Martin ทำระบบ นำวิถีนะทำระบบอาวุธทำเนี้ยติดตั้งให้แก่ Lockheed Martin ต่างๆมันซอยเป็น subcontractor มากมายในการสร้างงานเป็นเครือข่ายนะครับ ทีนี้ปฐมเหตุเนี่ย ถ้าดูในคลิปเนี่ยถ้าเท่าที่ลุงแปลคร่าวๆนะลุงฟังคลิปแค่ครั้งเดียวอะแล้วอาจจะมีข้อ บกพร่องนะเพราะลุงไม่ค่อยได้มีความสนใจในเรื่อง รายละเอียดมากเท่าไหร่เพราะว่าสนใจเข้าไปตอนนี้มันแก่แล้วอะสนใจฟังไปมันก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างเลอะเลือนละความจำนะแต่ก่อนที่มันจะเฟอะฟะมากกว่านี้ก็ขอฝาก บทความนี้ไว้ให้แก่คนรุ่นหลัง ได้สนใจได้อ่านหน่อยนะครับ ก็คือ ตัวเนี้ยนะ TR3B เนี่ย เคลมว่าได้รับโน้ตฮาวมาจาก ยานอวกาศของเอเลี่ยนนะที่ตกมา สักที่หนึ่งอะแล้วก็ สหรัฐอเมริกานี้ไปช่วงชิงเอามาได้คือถ้ายาน UFO ต่างดาวตกลงมาเนี่ยและใครเข้าถึงก่อนนะก็จะได้ครอบครองนะครับตามกติกาสากลนะ <laughs> ทำนองนี้นะพอดีเที่ยวเนี้ยอเมริกาได้ยานได้ซากยานมา แล้วก็ไอ้ซากยานอาจจะยับเยินยุ่ยี่นะแต่ว่าไอ้ส่วนที่เป็นหัวใจของมันคือ เครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนน่ะยังดีอยู่นะก็ทำ reverse engineering หรือวิศวกรรมย้อนกลับ หรือ reverse engineering นะ ย้อนไปดูว่ามันทำได้ยังไง จากผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แล้วก็ย้อนกลับไปหาทีละส่วนต้นตอของมันนะ ก็เลย ได้ความรู้นี้มาเริ่มก่อสร้างยานเนี่ย TR3B ในเรา ปี กลางศตวรรษที่ 1980 คือประมาณ 1985 ก็ตอนที่ลุงไปใช้ชีวิตที่อเมริกาอยู่พอดีนะทำนองนั้นนะครับ ตอนนั้นนะเพิ่งจะเริ่มสร้างแล้วก็ออกมาบิน จริงๆก็ประมาณ ช่วงปีประมาณกลางๆปี กลางๆศตวรรษ 1990 นะครับประมาณ 1990 ถึง 2000 นะครับ ยานนี้มีลักษณะเป็นสีดำ นะครับ ไอ้สีดำนี้มันก็เป็นสีที่มันดูดซับสัญญาณเรดาร์ คือเรดาร์เนี่ยจับยานนี้ไม่ได้นะ สัญญาณหายหมด <laughs> เหมือนหลุมดำแล้วก็ มันมีเทคโนโลยีต่างดาวที่ได้จาก ยานเอเลี่ยนที่ตกมาบนพื้นโลกเนี่ยเยอะแต่ว่าเอาส่วนแค่นี้ตรงนี้ก่อนนะไอ้ระบบขับเคลื่อนของ TR-3B มันเป็นระบบเครื่องยนต์นิวเคลียร์ มันสามารถจะบินอยู่ในอากาศได้ที่ไม่ต้องโดยที่ไม่ต้องหยุดเลยนะลอยเท้งเต้งอยู่ได้15 ปี 15 ปีก็มาเติมเชื้อเพลิงนิวเคลียร์สักทีหนึ่งนะ แล้วก็ ไอ้เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ของมันเนี่ยมันเป็น น่าจะนะลุงก็คือ ปฏิกรณ์นิวเคลียร์มีสองแบบ มีแบบ ฟิชชันนะฟิชชันคือแบบแตกตัว จากพลูโตเนียม นะแล้วก็อะไรทำนองนี้เอาอะไรยิงเข้าไปเอานิวตรอนยิงเข้าไปก็แตกตัวพลังงานออกมานะ เนี่ยแบบฟิชชันนะครับอีกอันนึงก็แบบฟิวชั่นแบบหลอมละลาย ลุงก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบฟิวชั่นปฏิกิริยาฟิวชั่นนี่ก็เป็นปฏิกิริยาที่ คล้ายๆกับพื้นผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับมันเกิดจาก อะไรแก๊ส ฮีเลียมเหรอฮีเลียมลุงไม่แน่ใจนะฮีเลียมหรือไฮโดรเจนนะน่าจะเป็นไฮโดรเจนนะ กับออกซิเจนนะ มาสันดาปกันนะ ภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสมนะมันก็ให้ พลังงานมหาศาลนี่ถ้าควบคุมพลังงานไม่ดีมันก็เป็นระเบิดไฮโดรเจนใช่ไหม ทำนองนี้มันต้นระเบิดปรมาณู <laughs> นะก็นั่นแหละเขาก็ทำเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เล็กๆเอาไว้ในยานลำนี้นะครับทำให้มันสามารถที่จะกำเนิดสนามแม่เหล็ก นะครับที่เป็นขั้วตรงกันข้ามกับสนามแม่เหล็กโลกได้แล้วก็สามารถจะ ทำลาย แรงโน้มถ่วงของโลกได้ประมาณ 98% นะ เหลือไว้อีก 2% เพื่อจะให้ไงให้ยานมันไม่ลอยตัวไง นะครับถ้าหากว่าศูนย์ มีอะไรมากระทบมันก็ลอยตัวแล้วมันไม่มีความเสถียรนะ ทีนี้ ก็เป็นว่าเรารู้ความจริงข้อหนึ่งว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะมันก็ขึ้นอยู่กับสนามแม่เหล็กโลก มันเป็น proportion กันหรือเป็นสัดส่วนกัน นะครับ ก็นี่แหละถ้าเขาสามารถที่จะ สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งมีขั้วตรงกันข้ามกับสนามแม่เหล็กโลกได้เนี่ย แรงโน้มถ่วงมันก็จะหายไปนะครับยานมันก็สามารถที่จะใช้พลังงานเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็จะสามารถลอยตัวแล้วก็เคลื่อนตัวได้โดยที่ เขาจะขับยานตอนลำนี้มันจะขับ พลังงานพลาสมา นะพลาสมานี่คือ ละอองประจุไฟฟ้าออกมารอบๆตัวเองนะ ซึ่งจะทำให้ตัวยานเนี่ยมันไม่สัมผัสกับบรรยากาศข้างนอก คล้ายๆกับชิลหรือเกราะพลังงานนะครับพอมันไม่สัมผัสกับข้างนอกเนี่ยนะครับมันก็จะไหลลื่นความต้านทานจะต่ำ ฉะนั้นเสียงแหวกอากาศมันก็จะไม่มีมันก็จะวาบหายไปได้ทันทีทำนองนี้เป็นต้นจะอัตราเร่งเนี่ยยานลำนี้เคลมว่ามันได้ประมาณ นี่ลุงจำไม่ผิดมันได้ประมาณ6 มัค 6 เท่าความเร็วเสียง นะครับตอนนี้ของจีนแดงเนี่ยเขาก็เคลมว่าจรวด FD-17 ของเขาเนี่ย ขีปนาวุธ super hypersonic เขาเนี่ยมันทำได้9 มัค นะครับ ลุงก็ จะอยากจะบอกว่า ไอ้สินค้าคุณภาพจีนแดงเนี่ย คุณฟังแล้วคุณก็ต้องเอา2หารอย่างต่ำ <laughs> นะ เขาเคลมว่า9 มัคคุณเอา2หารมันจะได้ 4.5 มัค <laughs> ทำนองเนี่ยนะครับคือไอ้การที่มันจะได้9 มัคนี่หมายความว่าผิวสัมผัส นะครับของหัวรบเนี่ยมันจะต้องเสียดสีกับบรรยากาศจนร้อนแดงนะแล้วเผลอมันระเบิดก่อนถึงเป้าหมายนะ ดังนั้นจะเชื่อสเปคจีนเนี่ยก็พิจารณาดูให้ดีๆซะก่อนนะครับ ทีนี้ความสำคัญของความเร็ว5 มัคหรือ6 มัคเนี่ยมันหมายถึงอะไร ก็ลุงก็จะบอกให้ว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ มีจินตนาการนะ มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับเขาพิสูจน์กันมาแล้วล่ะว่านักบินที่เป็นสรีระของร่างกายของมนุษย์เนี่ย มันจะทนแรง ทนความเร็วอะอยู่ในยานพาหนะที่มีความเร็วได้ไม่เกินนะไม่เกิน 2.5 มัค นะครับเขาอเมริกันเนี่ยอเมริกาเคยซื้อเครื่องบินมิกซึ่งมิก21นะ ของรัสเซียนะซึ่งเป็นเครื่องบินที่มีโครงสร้างที่แข็งแรงมากเลย พอซื้อมาแล้วเขาก็เอาเครื่องบินมิกไปบินในบรรยากาศชั้นสูง ทำได้เพราะอะไรเพราะว่ามันมีปีกสามเหลี่ยม และความต้านทานของเครื่องบินมิกเนี่ยมันมีรูปทรงอากาศพลศาสตร์ที่ดีมากคือมันเพรียวลม นะครับเขาเอานักบินทดสอบซึ่งเป็นประเภทสตันแมนนะ <laughs> คนอเมริกันเนี่ยชอบอย่างเงี้ยนะชอบเสี่ยงๆนะครับเอาขึ้นไปบินแล้วเอากล้องถ่ายรูปจับภาพนักบินด้วยนะ อาจจะบินกันกระทั่งถ้านักบินไม่ตายเครื่องบินก็แตก ฉีกเป็นชิ้นๆอ่ะก็ทดลองดูด้วยว่ามันจะไหวไหมที่แรง G ประมาณเท่าไหร่แรง G ก็คือแรงอัตราเร่งนะครับ 1G ก็คือ 32.2 ฟุต ต่อวินาทียกกำลังสอง นะครับ ทำนองนี้เป็นต้นนะปกติแล้วร่างกายมนุษย์จะทนแรง G ได้ก็ถ้าไม่ได้ฝึกเลยนะจะได้ประมาณ 4-5 แรง G นะรู้ว่าเก่งแล้วนะถ้ามันไม่น่ามืดก่อนนะครับคนธรรมดานะแต่ถ้าเป็นนักบินอเมริกันเนี่ยเขาเคยทำสถิติไว้อะว่าสามารถทนแรง G ได้อะ ประเภท Top Gun อะนักบินอยู่ชั้นหัวกะทิเนี่ย มันได้ประมาณ 9G นะครับไอ้พ้น 9G ไปแล้วเนี่ยท้องฟ้าจะเป็นสีเทาเลยเพราะว่าเลือดมันไปเลี้ยงสมอง ไม่ได้นะพอเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้เนี่ยนะครับ มันก็มีอาการท้องฟ้าเป็นสีเทา <laughs> คือจะหมดสตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเร็วที่ มนุษย์เนี่ยสามารถจะอยู่ในอากาศยานได้เนี่ยอเมริกาได้ทดสอบไปแล้วนะมันได้ประมาณ2 เท่าครึ่งของความเร็วเสียงหรือ 2.5 มัคนะครับไอช่วงที่เป็น 2.5 มัคเนี่ยหน้าของนักบินเนี่ยมันจะย่นเป็นคลื่นเลยเหมือนกับเป็นคลื่นทะเลนะครับแล้วก็ไม่นานเดี๋ยวมันก็ตายนะถ้ามันไม่ลดความเร็ว <laughs> ถึงจุดนั้นแล้วนักบินต้องลดความเร็วลงมานะทำนองเป็นต้นแล้วก็พอการทดลองนี้ผ่านไปเนี่ยเขาก็เอาเครื่องบินมิก 21 เนี่ยใช้รีโมทคอนโทรลนะขึ้นไปบินในบรรยากาศอย่างเดิมอีกแต่เขาเร่งเครื่อง ให้มันพังไปเลยเขาอยากจะรู้ว่ามันพังที่เท่าไหร่มันก็พังอยู่แถวนั้นแหละครับคือถ้าช้ากว่านิดนิดหน่อยก็ คือนักบินก็ตาย โครงสร้างเครื่องยนต์ก็พังทำนองนี้เพราะฉะนั้นแล้ว เครื่องบินรบในสมัยปัจจุบันเนี่ยยังไงยังไงมันก็เร็วไม่เกิน 3 มัคเอาให้ว่าเป็นโครงสร้างสมัยใหม่นะจะไม่เกิน3 มัค แต่ TR-3B เนี่ยมันเร็วถึง6 มัคนี่มันเป็นเร็วเป็นเท่าตัวนะ ก็นับว่ามันเก่งแล้วล่ะนะครับทีนี้เอาละนะครับ เนื่องจากว่า TR-3B นี่ใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็มีระบบดูดซับสัญญาณคือเป็นเครื่องบินล่องหนนะ เรดาร์ตรวจจับไม่ได้นะครับแล้วก็เผลอๆอาจจะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเพราะว่าในตระกูลเดียวกันนี้กับ TR-3B มันจะเป็น SR-91 Aurora นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินจารกรรมเป็นเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินชั้นสูงที่สหรัฐไม่เคยเปิดเผยตัวเลยนะ ไอ้เจ้า SR-91 Aurora เนี่ย เทคโนโลยีมันจะลองเป็นรองจาก TR-3B นะครับ แต่ว่ามันเป็นเครื่องบินที่มีคนนั่งอยู่ด้วยได้เพราะว่าความเร็วมันไม่ได้สูงมาก ความเร็วก็ไม่น่าจะเกิน3 มัค อย่างเก่งก็ประมาณ2 มัคต้นๆอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าความสามารถของมันคือมันเปลี่ยนรูปร่างได้คล้ายๆกับ Transformer นะครับ มันเปลี่ยนลักษณะปีกได้เปลี่ยนลักษณะลวดทรงได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ ส่วนเรื่องเรดาร์ไม่ต้องพูดถึงตรวจจับไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าโครงสร้างที่ทำเป็นลำตัวเครื่องบินนั้นน่ะมันเป็นโลหะผสมนะ และเป็นโลหะผสมที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างตัวเองได้ด้วย อันนี้เป็นความรู้ของเอเลี่ยนเช่นเดียวกันนะแต่ SR-91 Aurora เนี่ยก็ไม่เคยเปิดเผยในที่สาธารณะ อเมริกาก็จะเก็บเอาไว้อย่างนั้นนะครับทั้งที่เขาสร้างเสร็จมานานแล้วนะอย่าง TR-3B เนี่ยเขาสร้างเสร็จมาตั้งแต่ปีประมาณ 1995 ตอนนี้มันคศ 2022 อ่ะ มันก็น่าจะประมาณ20เท่าไหร่ครับ27 ปีมาแล้วอ่ะแต่ว่าสาธารณชนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตัวนี้มีจริงหรือไม่ อเมริกาเองก็บอกว่ามีแต่ว่าไม่เคยเอามาโชว์ <laughs> ทำนองนี้นะครับ เอาแล้วนะครับแล้วก็จะทำให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ อย่างน้อยก็คล้อยตามลุงบ้างว่าไอ้ที่ลุงพูดว่าระดับเทคโนโลยีของไทยห่างกับสหรัฐ300 ปีเนี่ยมันจริงอย่างนั้นนะครับนี่ทำไม อันนี้ไม่ใช่ถ้อยคำที่ดูถูกนะเป็นถ้อยคำที่ พูดทำให้เกิดกำลังใจนะว่าเอ๊ะทำไม อเมริกาก็เป็นคนมีสองมือสองเท้าหนึ่งสมองเช่นเดียวกับคนไทยอ่ะ แล้วเราจะไป ยอมแพ้ทำไมเมื่อเราห่างกับเขา300 ปี ทำไมเราไม่เอาชนะเขามั่งอย่างญี่ปุ่นเนี่ยลุงพูดว่าห่างชั้นกับสหรัฐ20 ปีจีนห่างชั้นกับสหรัฐประมาณ30 ปีเนี่ยทำไมล่ะสองชาตินี้เขาเคยล้าหลังเรานะในประมาณปีพ.ศ. 2500อ่ะหรือประมาณ65 ปีที่แล้วมาเนี่ย ทั้งจีนทั้งไทยเนี่ยล้าหลังเรานะครับแล้วทำไมเราถึงปล่อยให้จีนและญี่ปุ่นแซงทั้งขอโทษทีครับทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นเนี่ยเขาล้าหลังเราเขาไม่ทันเรานะครับแล้วทำไมเราถึงปล่อยให้ทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นเขาแซงหน้าเราไปได้ นะครับถ้าเรายังขืนเป็นอย่างนี้อยู่นะไอ้300 ปีนี้อาจจะบวกเพิ่มนะ <laughs> ไม่ใช่ถอยลง <laughs> ก็นะเอาไปคิดดูว่าเพราะเหตุอะไรนะ ประเทศเราสังคมเราถึงตามก็ไม่ทันมันเป็นเพราะอะไรมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังเหรอถึงไม่มีการพัฒนาการนะทำทั้งที่คนไทยเนี่ยก็ไม่ได้มี ความด้อยกว่าในเรื่องของสติปัญญานะและความสามารถน้อยไปกว่าจีนหรือญี่ปุ่นหรือน้อยไปกว่าฝรั่งชาติอเมริกันเลยนะ ทำนองนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ คิดว่าคลิปนี้จะจุดประกายทำให้เกิดความท้าทายนะครับในการเอาชนะ หรือการแข่งขันด้านสติปัญญานะ ด้านเหตุและผลเนี่ย กับนานาอารยประเทศได้เพราะว่า เหตุผลน่ะเหตุและผลน่ะแล้วก็สติปัญญาเท่านั้นน่ะที่จะนำพาประเทศชาติให้ไปอยู่รอดตลอดรอดฝั่งให้ไปถึงความศิวิไลซ์นะครับและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนได้ไม่ใช่ปัจจัยอื่นๆเลยนะครับ ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายได้เข้ามารับชมรับฟัง เจริญในธรรม สวัสดีครับ